สามสอง
โอ้ยไม่เอาเอาเปลี่ยนเอาไม่เอาคนนี้ นี่
เอ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
๊ เนาะ พี่ถ่ายเก่ง
ไม่ใช่นางแบบสวย
นางแบบก็สวยเอ้
เออเห็นไหม
นี่นี่
โอ้ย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 ตื่นเต้นตื่นเต้นอ่ะจะได้ไปค่าย Fly in Love แล้ว
เก็บขยะ รักษาสภาพแวดล้อม อนุรักษ์ธรรมชาติ และก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว โครงงานอภิมหาโปรเจกต์ของเธอ ดำเนินการไปถึงไหนละ
เออจริงด้วย ฉันนะยังไม่เห็นนะเธอทำอะไรสักอย่างเลยนะ มีอะไรให้พวกเราช่วยบ้างไหมล่ะ
น้องๆไม่ต้องเป็นห่วงเลยเดี๋ยวเฮียชั่วของน้องแก้วก็จัดให้อืม
ถูกต้องค่ะพี่แฟมแค่ยกหูกริ้งเดียว
เรียบร้อย
พี่รู้ว่าแก้วอะรวย แต่ว่างานเนี้ยเราทำกันในนามของมหาวิทยาลัยนะ เราก็ต้องตั้งใจทำมันออกมาให้ดีที่สุด งานนี้มันไม่ใช่แค่งานของใครคนใดคนหนึ่งอะ แล้วชาวบ้านอะเขาก็รอความช่วยเหลือจากพวกเราอยู่
ถ้าเธอไม่คิดจะทำจริงๆแล้วก็ ถอนตัวตอนนี้ก็ยังทันนะ
อย่ามากล่าวหาแก้วแบบนี้นะคะพี่อิน เธอด้วยนาโน คนอย่างลอยแก้ว พูดแล้วคำไหนคำนั้น
ดูรูปหน่อยสิ
น่ารักมากเลยอ่ะ
นี่
โอ้ย
อ่ะ